ว่าสรุปท้ายแทบจะฟันธงได้ว่า วันที่สิบจะไม่เห็นนายกทักษิณที่สนามบินดอนเมือง ถ้าเครื่องบินลงที่ สนามบินดอนเมือง นายกทักษิณมารถทัวร์เข้ามาที่นี่ได้เลย
นายจตุพรพรหมพันธุ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนกล่าวผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนผิดพลาดว่าตนยังเชื่อว่าวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนักโทษหนีคดีจะไม่มาตามที่ประกาศเอาไว้พร้อมยกกรณีอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.สองคนที่ติดคุกเคยขออภัยโทษแต่ไม่เคยได้รับสิ่งสำคัญคือคดีทุจริตถึงจะยื่นไปก็ตามแต่ก็ยังไม่เคยได้รับอภัยโทษด้วยดังนั้นทักษิณกลับบ้านแบบเท่ๆติดคุกคืนเดียวจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่หากตนประเมินผิดพลาดก็ให้เครื่องบินลงที่สนามบินดอนเมืองส่วนรถทัวร์ลงที่ตนและพร้อมรับอย่างไรก็ตามการข่าวนั้นบ่งว่าขณะนี้จบแล้วและวันที่ สิบ สิงหาคมนี้เป็นที่ยุติไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้
ดังนั้นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตนั้น เราแทบจะไม่เห็นเลย ในการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะตัว ส่วน การอภัยโทษตามวาระ ในแต่ละวาระ ที่มีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนั้น ในคดี ที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมาตราหนึ่งสี่เก้า นอกเหนือจากคดีอื่นๆเนี่ย จะกักชั้นเสมอ เช่นว่านักโทษชั้นเยี่ยมเดิมจะได้ครึ่งหนึ่ง ในคดีอื่นๆแต่ว่าคดีทุจริตหรือสนับสนุนการทุจริตนั้น จะได้เพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้น ถ้าหนึ่งในสามก็ได้หนึ่งในสี่หนึ่งในสี่ก็จะได้หนึ่งในห้า หนึ่งในห้าก็จะได้หนึ่งในหก นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้น การจะดิวอย่างไรก็แล้วแต่ วันนี้ก็เห็นว่าดิวปลิวว่อนกันไปหมดแล้ว ผมเองก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวมาหลายวัน ไม่ว่าเชิญไปออกตามรายการ หรือว่า มาสัมภาษณ์ที่นี่หรือว่าพูดที่นี่ ว่าสรุปท้ายแทบจะฟันธงได้ว่า วันที่สิบจะไม่เห็นนายกทักษิณที่สนามบินดอนเมือง และบัดนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ชัด เมื่อคืนผมก็บอกกับสื่อมวลชนท่านหนึ่งว่า ถ้าเครื่องบินลงที่ สนามบินดอนเมือง นายกทักษิณมารถทัวร์เข้ามาที่นี่ได้เลย เพราะ กระบวนการที่ดำเนินการต่างๆไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปช่วงยี่สิบครั้งที่ผ่านมาเลย
ส่วนการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วตามแนวคิดจับสีเสื้อแดงผสมเหลืองเพื่อต่อสู้กับส้มนั้น นายจตุพรกล่าวว่าการตั้งรัฐบาลไม่ใช่เรื่องสีเสื้อแต่หลักสำคัญอยู่ที่การยึดมั่นสัญญาไว้ที่ประชาชนดังนั้นประชาชนต้องเข้มแข็งอย่ายอมให้ทฤษฎีรัฐบาลแบบสีเสื้อเกิดขึ้นเพราะทฤษฎีนี้เริ่มต้นจากการตบัดสัตย์ข้ามขั้วยิ่งทำให้ทักษิณไม่ได้กลับไทยเลยอีกทั้งเห็นว่าพวกที่คิดเกมทฤษฎีสีเสื้อเป็นพวกอำมหิตเป็นการปลุกปั่นให้ประชาชนฆ่าประชาชนกันเองซึ่งนักการเมืองอย่ามาท้าทายประชาชนดีไม่ดีประชาชนจะรวมตัวไปถล่มเพื่อไทยให้ยับเยินก็ได้
ในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ที่มีการพยายามที่จะอธิบาย เรื่องสีเสื้อต่างๆเช่นแดง
อืม
จับมือกับเหลือง
เหลืองถล่มส้ม
ถล่มส้ม
กับส้ม
จึงจะต้องมีการตระบัดสัตย์กัน ในสมัยที่ยังไม่เคยมีสีเสื้อกันทีเนี่ย คนเสื้อเหลืองคนเสื้อแดงจำนวนมากที่ร่วมในการต่อสู้แม้กระทั่งคนเป็นส้มในปัจจุบันด้วยก็ตาม ในเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เขาสู้เรื่องนายกที่ตระบัดสัตย์เสียสัตย์เพื่อชาติกันมา และเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคนที่จะใส่เสื้อสีอะไรเนี่ย ถ้าเห็นด้วยกับการผิดคำพูดตระบัดสัตย์ อย่าว่าแต่เป็นคนใส่สีเสื้อนั้นเลยเป็นคนยังไม่ได้เลย เพราะว่าหลักที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องสีเสื้อ แต่เป็นเรื่องที่คุณ ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน ถ้าประเทศนี้เราต้องการผู้นำรัฐบาล ที่ตระบัดสัตย์ ที่ไม่รักษาคำพูดตั้งแต่ต้น อ้างว่าประเทศต้องเดินหน้า อ้างว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ อ้างประชาชนกำลังยากลำบากอยู่ เป็นการกล่าวอ้าง เพื่อสร้าง ให้ตัวเองดูดีขึ้นเท่านั้น
ส่วนกระแสข่าวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าไปเจรจากับทักษิณที่ฮ่องกงนั้นนายจตุพรมองว่าแม้ยังไม่มีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแต่ข่าวระบุถึงการเสนอว่าไม่มีลุงไม่มีก้าวไกลนั้นหากเป็นเช่นนี้พรรคก้าวไกลยิ่งเป็นฮีโร่ส่วนพรรคตั้งรัฐบาลจะกลายเป็นพวกผีถูกเผาไปทันที
ข้อเสนอของธนาธรที่ฮ่องกงเนี่ย เจ้าตัวยังไม่ยืนยันนะแต่ว่าข่าวเนี่ยยังไม่มีการออกมาปฏิเสธ ที่บอกว่าไม่มีลุงและไม่มีก้าวไกล คือไม่มีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐก้าวไกลโหวตให้และก็แยกตัวมาเป็นพรรคฝ่ายค้าน ถ้าพรรคต่างๆไปเอาด้วยเนี่ย นี่ผีเลยนะผมจะบอกให้ เพราะนี่นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะครับยิ่งกว่ามหาโจรซะอีกนะ
อืม
คือหมายความว่าธนาธรก้าวไกลก็จะเป็นพระเอก ไอ้พวกโน้นเนี่ยยิ่งกว่าผู้ร้าย เป็นตัวร้ายดาวร้ายเลย และผมเชื่อว่าสูตรนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นทางการเมือง เพราะถ้าข้ามขั้วเนี่ยอย่างไรก็ต้องข้ามก็ข้ามแต่ว่าแลกกับเดิมพันความหายนะ
นายจตุพรยังกล่าวถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยว่าถ้าอุ๊งอิ๊งพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงจะโหวตให้เพื่อเร่งดันให้ไปสู่การพังที่เร็วขึ้นจะได้ปิดฉากการเมืองที่เร็วที่สุดดังนั้นฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงพร้อมจัดให้แต่อุ๊งอิ๊งจะไม่ได้บริหารประเทศเลยเพราะประชาชนออกมาเต็มถนนถ้าไม่เชื่อเพื่อไทยก็เสนออุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนที่มีข่าวปล่อยว่าพลตำรวจเอกภัทรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายพลเอกประวิตรจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนั้นถ้าอยากเห็นพลเอกประวิตรก็พร้อมจัดให้เช่นกันดังนั้นที่มีข่าวปล่อยว่าพลเอกประวิตรถอยหรือเป็นไอ้เสือถอยนั้นแค่เป็นการถอยแบบรอจังหวะรุกกลับคืน
แต่เกมนี้เนี่ยนะครับ เขาก็ต้องใช้ความอยากเหมือนกับการกลับบ้าน แต่ผมไม่รู้ว่าจะแหยงขึ้นมาบ้างแล้วหรือยัง เพราะความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรื่องการกลับบ้าน ซึ่งณวันนี้คิดทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ ยกเว้นว่าจะแสดงอาการอะไรก็จะจะยิ่งหนักกว่าเดิม มากกว่าสิ่งที่เห็น ผมยัง อยากจะสื่อความไปว่าอย่างนี้ว่า ถ้าต้องการจะจบไม่ยาก เขาพร้อมจะจบให้ เอาคุณอุ๊งอิ๊งมาดิ
อืม
เสนอคุณเศรษฐาเขาก็จะโหวตล่มให้
ครับ
วันที่สี่เนี่ยเอาเอาชิมชิมดู
อืม
จนกระทั่งถึงคุณอุ๊งอิ๊ง และเขาก็จะโหวตให้ ลากมาจนถึง ซึ่งภาพนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่งดงามที่ พลเอกประวิตรผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเห็นชอบ เรียงหน้าแต่ละคนเห็นชอบครับสี่ร้อยแปดสิบแปดอ่ะ ใช่ไหมไอ้บรรดากองเชียร์ยิ่งกว่ามีดปักอกกรีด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  หลังจากนั้นคนเต็ม
อืม